อยากบอกว่าพ่อรักลูกครับ วันจันทร์ที่สี่ น้องเขาก็ไปโรงเรียนตามปกติใช่ไหม พอไปโรงเรียนเนี่ยพอเลิกเรียนแล้วก็ มีชวนชวนเพื่อนนะไปที่บ้านของไอ้ม่อน ก็ประมาณเลิกเรียนก็ประมาณสี่โมงกว่านี่ประมาณนี้แหละพอไปแล้ว เพื่อนมันก็กลับมาก่อนประมาณสี่เกือบถึงจะประมาณสี่ถึงห้าโมงนี่แหละเพื่อนที่ไปด้วยกันนะ ยังเหลือแต่ดินแล้วก็เพื่อนไอ้ม่อนแล้วก็ไอ้นุที่อยู่นั่นก็พ่อไปวิ่งงานกลับมาก็มากินข้าวทำกับข้าวไว้รอใช่ไหม
สี่ทุ่มนะจ้าโทรหาพ่อบอก
แล้วก็ประมาณสี่ทุ่ม พ่อก็โทรหา บอกว่ามันดึกแล้วบอกว่าให้กลับบ้าน เขาก็รับสายบอกว่าเออเดี๋ยวกลับพ่อ อ่าแล้วแค่นั้นอ่ะเขาก็วางสาย พ่อก็เข้าไปนอน อ่าเผื่อว่าจะรอเขาจะกลับมาพอรุ่งเช้ามา เขาก็ยังไม่กลับมา ก็คิดว่าเขาคงเมื่อคืนนี้เขาคงจะเมา เขาจึงไม่กลับมาอะไรประมาณนี้พอเช้ามาพ่อก็ออกไปวิ่งงาน วิ่งงานเที่ยวหนึ่งแล้วก็กลับมาดูน้องว่ากลับมายัง ก็ยังไม่กลับมา พอเกือบประมาณสามโมงนี่แหละมีเพื่อนเพื่อนคนชื่อเอิร์ธก็มาถามหา บอกว่าพ่อดินกลับมายัง ดินนอนตื่นยังเขาว่างั้น
ม่อนโทรบอกว่าเอิร์ธดูดินให้หน่อยติดต่อดินไม่ได้ผมก็เลยวิ่งมาวิ่งมาดูผมวิ่งเข้ามาที่บ้านเขาถามพ่อเขาก็บอกว่าดินยังไม่กลับมาเลยผมก็เลยโทรหาก็ไม่รับ ไม่มีอะไรรับไม่มีอะไรรับเลยพี่ก็เลยพาพ่อเขาไปหาที่บ้านม่อน
เอิร์ธก็พาพ่อไปที่บ้านม่อนไปก็ไปเจอพวกกลุ่มเพื่อนของเขาอยู่หลายคนพอพ่อไปพ่อก็ถามว่าม่อน เห็นดินไหมดินไปไหนเราบอกว่าผมไม่รู้พ่อเมื่อคืนนี่ ผมให้รถเข้าไปให้ เงินเขาร้อยหนึ่งให้เสื้อแล้วก็ให้หมวกกันน็อกไป ผมว่ารถผมว่ารถไอ้ดินมามันท่อดังผมเลยให้รถผมไปผมกลัวตำรวจจับมันเขาว่าอย่างนั้น พากันไปดูหมอนี่แหละหมอก็บอกว่าคล้ายๆกับว่า โดนเพื่อนหักหลังอะไรประมาณนี้แหละ เขาน่ะตายแล้ว ศพเขาก็เอาไปฝัง รถเขาก็เอาไปโยนทิ้งน้ำนี้ แล้วพอตอนกลางคืนเนี่ย แม่ม่อนโทรมาบอกว่าให้พ่อเนี่ยไปหารอไปพรุ่งนี้ตอนเช้าด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
ครับ ไปประมาณวันที่
วันพฤหัสมันถึงวันอะไรวันพฤหัส
วันที่เจ็ด วันที่เจ็ด พอไปถึงก็ไปถามไอ้ม่อนไปไหน ไอ้ม่อนมันก็ทะเลาะกับพ่อหนีไปแล้วเขาว่าอย่างนั้น ทะเลาะกับพ่อหนีไปแล้ว ติดต่อไม่ได้เลยเขาว่า
เออน้องน้องก็เอาลูกน้องก็ไป ตัดอยู่ เกือบจะเสร็จอยู่แล้วก็พอดี มองไปเห็นในป่าเห็นมันมีมอเตอร์ไซค์เออเห็นมันมีมอเตอร์ไซค์แล้วก็เลยไปมองมองดูแล้วก็เลยเจอศพ เจอศพคนงานก็เลยกลับกันหมดเลย ก็เลย กลับมาบ้านแล้วก็แจ้งผู้ใหญ่ ให้ผู้ใหญ่ไปดู แล้วก็แจ้งกู้ภัยเออเขาก็มา
ตอนแรกก็นึกว่า นึกว่าไม่ใช่ลูกนะ แต่พอได้ยินเขาว่ารถ ร้อยยี่สิบห้าเวฟสีแดงแล้วก็เสื้อแบบเสื้อฟิซซ่ากางเกงกางเกงแบบชุดไอ้นักเรียนนะ
ค่ะ
สีดำ
อะฮะ
มันก็เริ่มสงสัยไหม ไม่อยากให้เป็นเขาครับ ไม่อยากให้เป็นหัสดีนครับ เหมือนเหมือนคนถูกฆ่าแล้วเอามาโยนทิ้งอะไรประมาณนี้ แต่ว่า เจอเขาเป็นศพดีกว่าไม่เจอครับ ดีกว่าเราจะหาเขาแบบไม่มีจดหมาย คืออยากให้เจ้าหน้าที่ จับตัวคนร้ายให้ได้ครับ จะได้รู้ว่าใครทำผิดหรือทำถูก
ตอนนี้ก็ได้ เราก็เก็บมาทุกประเด็น ทุกๆประเด็นนะครับ ที่เราสงสัยว่าเป็นสาเหตุของการตาย ตอนนี้เราก็รอพยานหลักฐานจากทางกองพิสูจน์หลักฐานครับ เรื่องของ ดี เอ็น เอ มาตรวจพิสูจน์ แล้วก็ในเรื่องของการเก็บพยานหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติม แล้วก็จะได้ดำเนินการออกหมายจับครับ
กรณีที่มี กระแสข่าวมา อดีตคนอดีตข้าราชการในที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้ครับ
ครับประเด็นนี้เราไม่ทิ้งครับว่ามีข้าราชการเข้ามาส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการตายใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็ได้มีการจัดชุด อีกหนึ่งชุดนะครับ ในการติดตามสืบสวนในเรื่องนี้โดยเฉพาะครับ ตอนตอนนี้เรายังไม่มีการควบคุมใครนะครับ เอ่อเพียงแต่ว่าตอนนี้เรามีการนำพยานหลายๆคนนะครับ เข้ามาสอบสวนนะครับ เพื่อให้เป็นประโยชน์กับทางคดีครับ
ความคืบหน้าทางคดีตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ผมว่าตอนนี้คืบหน้าไปเยอะแล้วครับ
เอ่อตัวของเพื่อนสนิทอะค่ะที่พ่อแม่เขาสงสัยที่ชื่อม่อนนะคะเราได้เรียกมาสอบปากคำหรือยังคะตรงนี้
เอ่อเรียกมาแล้วครับ เอ่อพยานทั้งทั้งหมดนะครับ ที่ปรากฏตามคำให้การเราได้เรียกสอบมาหมดแล้วครับในเบื้องต้นครับ
พบข้อสงสัยหรือพิรุธอะไรจากการสอบปากคำ
ก็ให้การเป็นประโยชน์ครับ ให้การเป็นประโยชน์ กับทางคดีครับ
อาจจะมีคนหนึ่งคนที่มีการอ้างว่าเป็นชุด สืบสอบสวนกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่อาจจะเป็นแบบคนก่อเหตุตรงนี้เราได้สืบหรือยังว่ามันจริงหรือว่าไม่จริงยังไงคะท่าน
ครับอันนี้เราเราก็ให้ความสำคัญกับประเด็นนี้มากนะครับว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่ นะครับ ทางเราก็ได้มี มีการตั้งประเด็นนี้แล้วก็มีการติดตามตรวจสอบครับ อยู่ในระหว่างการตรวจสอบติดตามครับ
มันเชื่อมโยงกับเมื่อปี หกสิบ ที่น้องเคยมีประวัติว่าเอ่อเคยถูกอุ้มอะไรอย่างนี้ไหมคะท่าน
ข้อมูลตรงนี้ยังไม่มีนะครับ
อืม
ข้อมูลตรงนี้ยังไม่มี แต่เรียนให้ทราบครับว่าทุกประเด็นที่ที่ถามในทางสื่อมวลชนถามเนี่ย ทางเราก็ ไม่ได้ทิ้งประเด็นพวกนั้นครับ ก็ได้ติดตามครับจะขอเวลา ที่เจ้าที่ตำรวจสักนิดหนึ่งนะครับในการพิสูจน์ทราบในเรื่องพวกนี้ครับ
อยากบอกว่าพ่อรักลูกครับ